สวัสดีครับผม จากทุกท่าน เช้าวันนี้ครับ มื้อนี้ก็เดินทางกับพ่อสิงห์นะครับ พ่อสิงห์เสียกานะครับ ครับผม นะครับ ไปครับ ทีมงานอาจารย์ไก่โต้งสองกุกหอยนะครับ ถ่าอยู่ไม้แล้วครับ ตอนนี้อาจารย์สารนะครับ อาจารย์พงษ์นะครับ เขาพ่อครูยงนะครับ หลายคนนะครับ ผมยังงั้นหอด โอ้ สายๆ ครับ มื้อนี้พ่อสิงห์มาถ่าผมต้องมาบักดนหนึ่งนะครับ ออกจากบ้าน 7 โมงกว่า เกือบ 7 โมงครึ่งนะครับ ออกจากบ้าน ตอนนี้กำลังเดินทางนะครับ ครับ เสบียงก็อยู่หลังรถ มีฮอดไก่ครับมื้อนี้ เอาไก่พ่อ เอาพ่อไก่ไปฝากอาจารย์ไก่โต้ง ไปส่ง เอา มื้อนี้ผมเอามาสองตัวนะครับ เจ้าพยัคฆ์กับเจ้าสุนทร ของพ่อสิงห์เอามาสองตัวคือกันนะครับ เป็นเถนทั้งสองหลัง ของผมเป็นสองหน้าทั้งสองหลังนะครับ เดี๋ยวมาติดตามผลงานกันว่าจะเป็นจั่งใด ว่าสิหมานบ่นะครับ มื้อนี้นะครับ คิดว่าหลายตัวอยู่ คิดว่านกป่าก็อากาศดีนะครับ มื้อนี้นกป่าน่าจะหาวนะครับ บ่คือสองสามมื้อคืนหลังทั้งฝนทั้งลมนะครับ มื้อนี้อากาศฟ้าเปิดแจ่มใสนะครับ อากาศดี เดี๋ยวติดตามผลงานกันครับ เดี๋ยวจักหน่อยก็ฮอดหมายแล้ว โอเคครับ ครับผม ตอนนี้ก็ถึงหมายแล้วนะครับ ประมาณเกือบ 8 โมง 7 โมง 56 นาทีนะครับ หมายก็สิประมาณนี้ครับ ผมใส่แล้วนะครับ เจ้าสุนทรใส่ไปพู้น พ่อสิงห์ใส่ไปพู้นนะครับ อาจารย์สารอยู่ข้างใต้นะครับ เทิงๆ สิเป็นอาจารย์ไล่นะครับ อยู่เทิง ฝั่งนี้นี่บ่มั่นใจ เดี๋ยวผมสิเอาพยับไปใส่อยู่ฝั่งนี้ครับ นี่เสียงนกขันอยู่ บรรยากาศยามเช้าครับ สวัสดียามเช้า ฮอดหมายแล้วนะครับ ครับ เดี๋ยวค่อยติดตามผลงานครับผม นะครับ อาหารเช้ากับพ่อสิงห์สองคน
มา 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 มา
ทีมงานจัก
แซ่บ แซ่บ
<laughs> ทีมงานจักไปอยู่ทางไหนดอก อันอยู่กันเลาะๆ กันนี่แหละ มีแต่นกต่อขันใส่กัน ยามมื้อเช้าอากาศดีครับ สวยมาก ผัดลมเนี่ย ตอนนี้ก็จักโมงแล้วนี่ เกือบ 9 โมงแล้ว ลมขนาดเลยครับ โอ้ ยังเว้นอากาศนิ่งดีขนาด มากินข้าวครับผม มาแล้วครับ มาแล้วครับ อาจารย์ธงนะครับเนี่ย เห็นถุงเขียวห้อยอยู่ข้างมาแล้ว แต่งเงินแต่งเงินมาแล้ว อย่างเนี้ย โอ้ ยกโซ่ดู ยกโซ่ดู โอ้ ตัวใดจัด อันอีกแล้ว โอ้ย เราว่ามาทานเนาะ
เหยียบมัน อันมันเรียบร้อยทั้งสาม
นู่นน่ะ ก่อนยิงเขา
จับจังซี่ มันคูลงสิแม่ พะเนียดลั่นบินออกพร้อมเลย
โอ้ ตีผิดอีกหนึ่ง เลยเสียงไง หมายแรกครับ อาจารย์งวนได้อีกแล้วแต้มหนึ่ง ได้สองแต้มนะครับ ทีมงานอุดร <laughs> ไปข้างหน้า เดี๋ยวผมนำไป เอา หมายแรกครับ บ่เป็นตาครับ บ่เป็นตา หมายแรก แต่ว่าก็มีคนได้เยอะ อาจารย์ทงครับ อาจารย์งวนได้นะครับ ผู้ละแต้ม อันนี้ของสุผม เอา ง่ายครับ เห็นถึง โอเค ไปหมายสองครับผม เอาละครับ ของพ่อสิงห์เรียบร้อยแล้วนะครับ นกเสียงน้อยครับ สองกุกหนุนดีดีนะครับ กำลังเข้าไปเอาเด้อนะครับ นะครับ มาหมายที่สามนะครับ ฝนตกเสยพี่น้องเอ้ย ฝนตกลิ้นเสย เดี๋ยวถ้าเบิ่งต้นโตเพิ่นครับ พ่อสิงห์กำลังเข้าไปเอา ครับ ฝนตกลิ้นเสยบ่นี่ไหมครับ ลงมาแล้วครับ ดิ้นปับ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 อยู่นะครับผม หนุนดีดี นกเสียงน้อยดอก เสียงกลางลงมาหน่อย สองกุกนะครับ เฮ็ดดี หนุนจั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 นอยู่นะครับ เอานะครับผม เดี๋ยวถ้าเบิ่งต้นโตเพิ่น พ่อสิงห์สิเอาออกมานะครับ ครับ เรียบร้อยแล้ว ลองดู เฮ้ย งามแล้วเนาะ นั่นน่ะ ลายบักใหญ่หนึ่ง เพิ่นน่ะ หนุนดีดี มันเฮ็ดเข้าคุ้มดี คู่ดีสู้ เออ มันถึงเป็นสองกุกนก เข้าคุ้มดี คู่ดี พุ่นน่ะครับ บักใหญ่หนึ่ง โอ้ คัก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  เอาไปปลดที่ถุง ครับ
นี่แม่ บ่ได้หรอก โอ้ย
เรียบร้อยครับ พ่อสิงห์เอาก่อนผมแล้วนะครับ ไอ้กล้องก็เป็นสีวะ เอาละครับผม ของผมเจ้าพายัพกำลังเข้าเทียบต้นนะครับ เข้าเทียบต้นไปรอบนึงแล้วนะครับ รถพา ผมใส่ข้างทางนะครับ กำลังคู่ใส่กันอยู่นะ เอาลุ้นต่อไปครับผม
ปีหน้า ปีหน้าเฮาสิบ่เป็นของฝาก เฮาสิเป็นแบบว่าผู้ใดต่อ อันดับแรกเลย ของก้อนหมู่เลย
เออ
เพราะว่าตอนสร้างเอว่า ผมก็สิเอาพะเนียดไปให้กันว่าซั่นเด้
มันพากันมาสีเขาบ่คือจั่งใด เขา
หน้าบ้าน
เออ เฮ้ย เขา เอาเขาล้าน
หนูบ่เก่งกันเฮ็ดจั่งใด
เออ เสียบ เว้ย สากไหม
ขยะ
สากคักเหรอ
ว้า บ่เอา
เสียบประจำทีมงานครับ
อยู่ขยะบ่ได้เหรอ
พร้อมกัน พร้อมรบ
พร้อมรบ ต้มปลาไหลบ่ครับ เอ้ย ต้มปลาไหลครับ ต้มเป็ด ต้มเป็ด ผู้ใดได้แต้มแล้วนี่
ท่านมีหยัง
ท่านมี ของคันนี้มีกัน
เนี่ย ขนาดบักสุนทรเพิ่นยังบ่ทันมีแต้มนะ โอ้
ขนาดนกกำลังสู้กันอยู่ ซุมสิ้นเบ็ดนั่นขี่รถพาไปแตกอ้าออกรถห้ามันนี่
ภาษาคนขี่รถมามั่ว
หมานโดนบ่คู่หมานโดน
พูด พูด
เออย่างก็ได้อีกเลยสิ ของ
โอ้ คุกกับมาหุ้งเลย
เออ เสียบ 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 สิมีอาจารย์ทุ่งแต้มหนึ่ง พ่อสิงห์แต้มหนึ่ง อาจารย์งวนแต้มหนึ่งเนาะ พักเครื่องเที่ยงได้สามแต้มนะครับ แต้มรวมได้สามแต้ม โอ้ย ฝนตกปล่อยๆ ให้มันได้เฮ็ดกระด้างมาทอดกระด้งพร้อมตัวนี้
หลายแล้ว เสียงรถจุ่มๆ อยู่ มันบ่เหยียบให้
โอ้ มีให้
เอาไปเบิ่งตอนกินข้าว
หลาย
นะครับ เสียบ
เกิน 20 เซน บ่ครับ ถ้าเกิน 20 เซน
เออ ยอด เมียกะจม
ถ้าขึ้นมาได้อยู่ 15 ถึง 20 เซน
พอครับ พอ พอ
กดเบิ่งเขาเอามือแกะ
บัดขวดครับ ตำหุ่งพุ่นน่ะที่เด็ด เอ้ย ขาวจั๊วะ
เต้าหนละเขียวอยากไปต้อนนกกันทันเลย กูหมายมันแล้ว
ครับ
มันก็สิคืออยู่ เพราะว่านกมัน
คนมาบ่ขาดเลย ผู้ใดก็ว่ามานี่นะ ไปถามไปถามมาก็ว่ามานี่
แล้วจังได๋เฮาสิได้หนีไปทางอื่น
เออ
ไปทางอื่นไปกินข้าวแล้วก็ไป
ครับ แต่ว่าผมบอกว่าสิไปหนองน้อยบ่นะ ผมสิพาไป ไปแล้วผมก็สิต่อเป็นหมู่อยู่
ไป ไป ไป
กับไอ้หนองแสงนี่ โอ้ นกขนมจัดจ้านขนาดนี้ ว่าอันเขา
น้องแสงหม่องใด หม่องเฮากินข้าวบ่ครับ เทื่อก่อนบ่
หนองแสงสนล้อน้องแก้วน่ะ
แต่ว่าเฮาคันคิดว่าสิเอาเป็นข้อสุดท้ายแล้วก็ไปเอาหม่องนั้นได้ มันเป็นเรื่องใหญ่เกิน แต่ก็ได้ยางเนี่ย เอารถไปจอดไว้ แต่ว่ามัน
เขาคือว่าตำบักทั่วล่ะไปรัด หรือว่าตำทั่วปี
นี่บ่ เอาละ
เพราะว่าเขาเจ้าเกี่ยวเขาเกี่ยวหยัง เกี่ยวนกเฮ็ดดีครับแถวนี้
ไปมองสั่นละ มันตัดได้ก็คือได้ บ่ได้ก็หมดแล้ว
แม่น ผู้แก่นย่างบ่ไกลดอก ไปไกลกว่าหมู่ดิ
โอ้ย ตามทางเขามึงบอก
บอกลูกไปไกล
มื้อเช้า โอ้ มันบ่มีหม่องสิลง มันบ่มี
ปลาไหลมาทางไหนคือตัวใหญ่ครับ
อาจารย์ชาญซื้อมาบ่
ไปนั่นล่ะ
มาตามตา ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมา
มา ขึ้นมาเด้อ
ขึ้นมาครับ ขึ้นมา
ปลาลัดเด้ แต่เก่างานไก่
ปลาไหล เขาเรียกว่าปลาไหลโพด ปลาไหลโพด
ไข่ตัวนี้
เอ้ย
ไข่นี่ยังนี่
เฮ้ย มีไข่พร้อมบ่
นี่ห้องหลา
มาเลยครับเด้อ
มีเบ็ดบ่
บ่มีหรอก บางร้าน
เอาห้อย ห้อย
ปวดข้ออะไรเงี้ยครับ
ปลาไหลมัน
เบ็ดลงคอบ่ได้ต่อนกได้เอากันส่งโรงพยาบาล
แซ่บ
เอ้า ก็ได้ใช้สัตว์
มันเปียกอยู่หั่นนะ
โอ้
ได้พี่น้องเอ้ย ผู้ใด ตะปูตะยาอยู่นี่ก็กินนำกันโลด
เออ กินนำกัน
กินนำกันโลด
ให้ได้เอิ้นได้หยัง สมคือคนห่างกัน
ซ่อนไหม
เอามา มา
มาดูให้
กินนำกัน
หลาย
ซ่อนมาหลายเนี่ยซ่อน
ผมออกมา
มันสิแค่เนี้ยบ่แค่เนี้ยน่ะ นะครับ เอาไก่มาฝากอาจารย์ไก่โต้งพร้อม
เอาลูกเอา เอา
ไก่แม่ก็อยู่หั่น
เกาหลีอุดร
ว้าย เอาครับ หมายสี่ครับ พ่อครูไปก่อนแล้วนะครับ อันนี้ก็พ่อสิงห์นะครับ ไอเดียวก็พ่อครูไปแล้วครับ อีกทีมหนึ่งกำลังตามก้นมา เอานะครับ ลุ้นกันหมายสี่ โอ้ย ยอมแพ้นะครับ อาจารย์ทุกท่านเลย อากาศก็บ่เป็นใจ เขามาเที่ยมซื่อๆ เขามาฮ่วมเห็นนกแล้วก็บินออกนะครับ ก็สิเป็นค้อนสุดท้ายนะครับเนี่ย ค้อนที่สี่ ไม้ที่สี่ เบิ่ง ไม้งามดีอยู่ครับ แต่ว่าอากาศนกก็หลายอยู่ แต่ว่าเข้าสู่แล้วบ่ได้การครับ สิเอาลงแล้วครับบัดนี้ บอดครับ มื้อนี้แห้ว มื้อนี้ จะไปซุ่มกันอยู่บ้านอาจารย์เดียวพุ้นล่ะครับ กินขั่วหนูว่าซั่นเพิ่นว่า เอ้า เดี๋ยวสิมาแก้มือใหม่ครับ มื้อใดอากาศดีๆ แจ่มใสก่อน เดี๋ยวเอาลงซะก่อน
เข้าวะ
อากาศยามแลงครับ บ้านอาจารย์เดียว ตัวในตัวเจริญศิลป์
พูดถึงว่าเนี่ยที่คันแม่นนกกันมันเล่นเขานา
ข้อยคั่วให้ก็ได้ ว่าแต่มันล้น เดี๋ยวนั่นก่อน อันนี้เมนูลาบเป็ดนะครับ อาจารย์วีกำลังเฮ็ดนะครับ กับไอเดียว สำหรับผม ครับ เฮ็ดหนูครับ เฮ็ดหนู ลนหนูกันเด้อครับ เมนูมื้อนี้ลาบเป็ดอ่อมหนูครับ ลนหนูกัน
แสดงว่า แสดงว่าคักๆ ตัวนี้
หนูครับ ผักหนู
เอาเลี้ยงให้อย่างดีเนาะ
เชฟ
ผมเป็นคนแอบให้เด้
เชฟ เชฟมาแต่กลุ่มเพราะว่า
เพราะว่ามัน
ลวนเป็ด ว่าเวทนี่จับหมกฮงแรงมาลวนเป็ด
ความทรงจำ
โอ้ยหอมห่วยๆเลยว่ะ
มันคือเจ้าของ
การครับ
คือกับเจ้าของบ่ลืมเมียเก่านั่นล่ะ
เออ
แม่นบ่พ่อ เอาแต่บักเพชรน้องแกนมาคูนทุ่มยังนี่แม่
มากันลงเพชรรู้กัน 6 เดือน 7 เดือน
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ลูกน้อง
เออ สวัสดีครับ จากทุกท่าน
เอาเลย
มา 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 อุ้ย อ่อมหนูเชฟโต้ง เชฟไก่โต้ง อ่อมเป็ดเชฟไก่โต้งนะครับ เชฟสั่งมาจากกุมภวาปีหมดเด้อ เชฟนี่เด้อ นะครับ ตักเอานำกัน เอา อาจารย์วีกำลังตักนะครับนะ ตัวไหน เฮ้ย อ่อมหนูแซ่บๆ มานี่ คักขนาด เนี่ย จนแข็งเลยมื้อนี้ คักขนาดเลย ครับ เป็ดครับ โอ้ ลืมต้มเป็ดอีกนะครับ มีต้มเป็ดอีกแล้วนี่ พูดนะ
เอก
ครับ
เสิร์ฟครับ เอาเสิร์ฟก่อนนะครับ มา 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 เข้ามา เข้ามา
ไปทางหนึ่งเขาเอิ้น
เข้ามาได้บาดนี่ เอามา กันท้องเขา
เขาจะบาดว่า
บ่ นี่ก็ได้ เขาฮ้อนๆ นี่ก็ได้ตัว
แม่จัน ไม่แต่ตัวไหนครับ
มันไก่ต้มก็รู้จัก
เอามากินให้ผม อย่างนี้ห่อกันกัน
โอ้ย ไก่ต้มกับไก่ต้มเนาะ แล้วเนี่ย
นะครับ เมนูกันเลย
ไปแม่
เอา มาครับ มาครับ สุขุสุคนบ้านอาจารย์เดียวเด้อมื้อนี้
เอาของเขาเจ้าไหม
ผมครับ เจ้าภาพเพิ่นก็เลย เอ้ย อันนี้ของฝากครับ อาจารย์ไก่โต้งเอามาฝากอาจารย์เดียวนะครับ ผมก็ได้ลังหนึ่ง
ตุ่มพอร้อน
ครับ ตุ่มพอร้อน
ได้ว่าได้ทุกคนละ เออ ได้สอง
ทางทงได้สอง เออ ทง
ตุ่มถังนกดิ
เออ
มา มากินของ กินของ
เอ้ย
นั่ง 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 เอาเลยครับ
ครับ ครับ
มือลงสียอมไม้
เอาจานเฮ็ดให้กินแล้วกำลังกินได้ไก่
เอา ย้อนผมให้สีเขียวนะ
เว้นพ่อนี่พ่อนี่
เนี่ย
เออ ข้าวฮ้อน ข้าวฮ้อน มา มาครับ
เนี่ยมันจะไปเอ็นนี่
เอาใส่ละอาไปทางไงล่ะ เอา
ครับ แต้มรวมมื้อนี้ห้าแต้มเนาะ ผู้ใดแซมเพิ่นได้สามแต้มผู้เดียว
หาหนึ่งบ่
แต้มแล้ว อากาศมันบ่เป็นใจได้ซ้ำนั่นละ
หน้าผู้เดียว
แต้มหนึ่งครับ อันนี้แต้มหนึ่งครับ พ่อสิงห์แต้มหนึ่ง อาจารย์งวนแต้มหนึ่ง แห้วครับ ฮ้องอุกอุก ออกมาแล้วป่า ข่อยก็ฮ้องอุกอุกคือกันแล้ว เออ นี่
จัดหนักๆ เร็ว
เออ ไอเดียวกับบ่ได้ครับมื้อนี้
เอาเดี๋ยวจะมีเก้าอี้นั่งบ่
เอา
นี่ข่อยจะขึ้นนั่งข้างนี้ก็ได้
อาจารย์สุขุสุคนเด้อ
เอาเข้ามา
ครับผม ครับผม
นั่นแหละ เนี่ยบรรยากาศก็ได้ครับผม ม่วนๆ ผ่อนคลาย ผ่อนคลาย ครับ
อ๋อ ก็มี
มาแนวอื่นเด้อ
เออ
มาก็มาตัวป๋าเอ้ย
เออ
ตาย ความตายแขนคอตู้บัดงาน
เออ
ย่ำตายก็มาซอยลูกซอยเต้านั่นติ
เออ
ว่าตายนั่นเขายิงไปต้อนเขาเว้ย ตายแนวอื่นเด้อเว้ย จักแล้วไปต้อนเขายิงตาย
มักคักมักเนี่ย เออ
มันเกี่ยวไม่แปลกนะ
ผมคนอ่อนน้อม
คันเฒ่าขี่ซาเล้งมายิงเลย เขาว่าจังซี่
มันไข่ได้อาทิตย์หนึ่งมันสิบ่ อาทิตย์หนึ่งมันสิมาลูกมันออก
โอ้ แบตสิเบิดบาดนี้
ใช้เวลาแค่
เอาถึงบ้านแล้วนะครับ แบตโทรศัพท์ก็เบิดนะครับ ฮอดบ้านพอดี เอาขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังนะครับ พ่อสิงห์มาส่งผม หรือพ่อสิงห์ก็สิได้กลับเซกานะครับ